เอาใจสายมู สายบุญ รีบเข้ามาดูกับ 12 สถานที่ 12 พระธาตุเจดีย์ประจำปีเกิดของคุณ ที่ในหนึ่งชีวิตควรไปไหว้สักครั้ง สวัสดีค่ะ Dee Supaluck เครื่องรางล้านนานะคะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่ง รับชมผ่านทางแฟนเพจ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะ ความเชื่อเรื่องพระธาตุประจำปีเกิด เป็นความเชื่อในทางคติล้านนาค่ะ คำว่าล้านนาในที่นี้ก็อย่างที่ดีเคยเล่าให้ฟังค่ะว่าไม่ได้หมายถึงจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งของทางภาคเหนือเท่านั้น ใครที่อยากรู้ว่าล้านนาหมายถึงอะไร คลิกเข้าไปเลยนะคะ คลิปนี้ดีได้ทำเรื่องราวคร่าวๆเกี่ยวกับคำว่าล้านนาบอกเล่าเอาไว้ให้ทุกคนได้ฟังแล้ว นี้หลายคนก็อาจจะคาดว่าความเชื่อเรื่องพระธาตุประจำปีเกิด อาจจะเกิดขึ้นราวๆ10 ปี 20 ปีเท่านั้น แต่แท้ที่จริงแล้วค่ะ ถ้าเอาหลักฐานที่เราแบบจับต้องได้เลยนะ สิ่งที่เรานะคะจะคุ้นชินนะ โดยเฉพาะคนเมืองคนล้านนาเนี่ยน่าจะเคยเห็นนะคะ เป็นของคุณปู่คุณย่าหรือพ่ออุ้ยแม่อุ้ยของเรา นั่นก็คือรูปเขียนสีลงบนกระจก ก็จะเป็นรูปนะคะของปีนักษัตรนะ และก็เป็นรูปของพระธาตุเจดีย์ประจำปีเกิดค่ะ ในปัจจุบันเนี่ยเราไม่ค่อยพบเห็นนะคะ งานศิลปะแล้วก็สิ่งมงคลนะคะ ที่เป็นสิ่งล้ำค่าในลักษณะนี้แล้ว อาจจะเพราะว่าการสร้างค่ะมีความละเอียดอ่อน และก็สร้างได้ยาก พอพูดถึงว่าสร้างได้ยากหลายคนก็อาจจะเข้าใจว่าเราวาดรูปลงบนกระจกเนาะก็ไม่น่าจะยากนี่ก็เหมือนงานศิลปะใช่ไหมสำหรับรูปเขียนสีที่เขียนลงบนกระจกนะคะ ในรูปลักษณะนี้เนาะจะไม่ได้เขียนด้านหน้านะ แต่จะเป็นการเขียนด้านหลังค่ะทำให้สลาหรือช่างผู้สร้างเนี่ยท่านก็จะต้องทำการเขียนแบบกลับด้านคือกลับซ้ายเป็นขวาค่อนข้างจะละเอียดนะคะ แล้วก็ยุ่งยากในการสร้างเนาะทำให้ในปัจจุบันเราก็จะไม่ค่อยได้พบเจองานฝีมืองานศิลปะล้ำค่าในลักษณะนี้แล้ว ก่อนที่จะไปรับชมว่าพระธาตุประจำปีเกิดของเรานั้นในสถานที่ไหนหรือว่าอยู่ในวัดอะไร เรามารู้จักกษัตริย์หรือว่าปีเกิดในภาษาล้านนาหรือคำเมืองกันสักหน่อยดีไหมปีนักษัตรที่เราคุ้นชินนะเริ่มจากปีชวดเนาะชวดฉลูขานเถาะมะโลงมะเสงมะเมียมะแมวอกระกาจอกุลแต่ในภาษาล้านนาหรือว่าคำเมืองนะคะ ก็มีชื่อเรียกซึ่งจริงๆแล้วความหมายก็ตรงกับ ปีที่เราคุ้นชินกันนั่นแหละสำหรับผู้ที่เกิดในปีชวด ภาษาล้านนาเราก็จะเรียกว่าปีใจ เริ่มต้นจากปีใจเนาะก็จะเริ่มจากใจ เป้า ยี เม่า สี ไส้ สง่า เม็ด สัน เล้า เซ็ต ไก สำหรับความเชื่อนะคะในเรื่องของการได้ไปสักการะบูชาพระธาตุประจำปีเกิดของคนโบราณโบราณเนี่ยก็ต่างเชื่อกันว่า หากว่าในชีวิตหนึ่งของเราค่ะเราได้ไปไหว้สักหนึ่งครั้ง ก็จะถือว่าเป็นความมงคลที่สูงสุดนะคะในชีวิตเป็นเรื่องการต่ออายุต่อชะตานะคะ ขับไล่นะคะทุกโศกโรคภัยต่างๆ เอาล่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ทุกๆคนไปรับชมเลยว่าพระธาตุประจำปีเกิดของเรานั้นอยู่ที่วัดไหน เป็นสถานที่ใด สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ ยังไงวันนี้ Dee Supaluck เครื่องรางล้านนา ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ